สวัสดีครับ ไปทำขนมกับพี่ชีกันครับ ขนมอะไรลูก เอาคุกกี้ฟักทองไหม คุกกี้ฟักทองไหม เอาคุกกี้ฟักทองไหมแม่ทำให้
Wow.
คุกกี้ฟักทอง หน้าเต็มจอ นี่จะกินฝรั่งเนี่ย จะกินฝรั่งเนี่ย โอ้ยเนาะ นี่นี่มาเอานี่ เดี๋ยวแม่เอาให้กิน ค่ะ วัตถุดิบหลักของคุกกี้น้องหมาก็จะ ก็จะมีด้วยกันวันนี้มีสี่อย่างก็คือมีแป้งข้าวสาลีตัวนี้ ตัวนี้คือแป้งข้าวสาลีแบบโฮลวีต อันนี้คือข้าวโอ๊ตนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวโอ๊ต แล้วก็ไข่ แล้วก็ฟักทอง มี มีด้วยกันอยู่สี่อย่าง เดี๋ยวมาผสมกันนะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลังจากเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะ ก็จะนี่ก้อนแป้งก็จะเป็นแบบนี้ ก็ปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาผ้าบางคลุมไว้ คลุมเพื่อให้แป้งมันไม่แห้ง เอาผ้าบางคลุม
Wow.
ไว้แบบนี้ค่ะ มาปั้นแป้งกัน อันนี้คือแป้งที่เรานวดไว้แล้วเนาะเมื่อกี้นี้ เราก็เอามาปั้นแล้วแต่เราชอบเลย อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วแต่ตามใจฉัน <laughs> ส่วนตัวก็จะปั้นกลมๆ ปั้นกลมๆแล้วก็กดไปอย่างเงี้ยเอาง่ายๆ เพราะไม่ต้องมีพิมพ์หรอก เป็นแฮนด์เมดเนาะชีเนาะ เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ในหม้ออบลมร้อน เพราะเรามีหม้ออบลมร้อน เอาลูกใหญ่ๆ อันนั้นมันลูกใหญ่ไป เอาลูกเล็กๆ จะเอาถาดนี้มาทำไมคะ ไม่ทราบเหมือนกัน กดลงไป แตะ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  ไม่ต้องมีพิมพ์หรอก เพราะเราไม่ได้ทำขาย ประมาณนี้ไหม เอาทรงไหนดี เอาใหม่ ง่ายๆทรงนี้แหละ ก็ทรงเดิมอะ <laughs> เล็กๆเนาะ ปั้นไปเรื่อยๆ ความสุข ปั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆเรียงไว้ในหม้ออบลมร้อน เดี๋ยวไปดูตอน อบเนาะว่าใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วอบเสร็จเป็นยังไง ไปดูกันเลย รอขนมเข้าเตาอบนะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานาน สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนอบเสร็จว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา นาน สิบ นาทีนะคะ ขนมอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ปั้นเอง ทรงกลมๆ น่ารักน่ารัก ว้าว เมื่อกี้หมาสกปรก อันนี้เพิ่งอาบน้ำ ว้าย สั่นเลย เดี๋ยวชี้จะเป่าขนแล้วนะ อุ้ยอุ้ยสั่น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 ชี้ กินหนมเปล่า น่ะ ตาโตขึ้นมาเลยหนม นี่ เป่าขนกัน กินขนม อร่อยหรือเปล่า ว้าย อาบน้ำเสร็จ เร็วๆเลย รีบกินจะได้รีบเอาใหม่ กัดจนไก่หัวขาดหมดแล้วพี่ชี้เนี่ย นี่แม่เตรียมไว้ให้อีกอันนึงเนี่ย อาบน้ำ เป็นหมาใหม่แล้วเนี่ย รีบกิน รีบกินเนี่ยแม่เตรียมเอาให้ใหม่แล้วเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ ให้รางวัลสามอันเลย ให้รางวัลสามอันเลยพี่ชี้ เร็วๆเข้า นั่นแน่ เรื่องขนมทำได้หมดค่ะ อื้อหือดูนั่ง แม่ทำขนมอร่อยไหม นี่นี่นี่มาเอานี่ เอาไก่ พอแล้วขนมพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ขนมมาพอแล้ว พอแล้ว ขนมมาพอแล้ว เอาไก่มา ไก่โอกอ่ะ กาบกาบอ่ะ เอาเป็ดมา เป็ดกาบกาบอ่ะ กาบกาบอ่ะ กาบกาบอ่ะไหนกาบกาบ เอากาบกาบมาเร็ว เอากาบกาบมาก่อน ขาวจั๊วะ ไม่เอาขนมเลย ไม่เอาแล้วไม่เอากาบกาบมา เอากาบกาบมา เอากาบกาบมาก่อน กาบกาบ ไหนกาบกาบอ่ะ กาบกาบ กาบกาบเร็ว เอากาบกาบมาก่อน ไปเอากาบกาบมา ดูผม โอ้ย ฮิปปี้ แน่ หัวฟู <laughs> จริง ใหญ่ ใหญ่ เป็นพรีเซนเตอร์สมาร์ทฮาร์ทเหรอ เอากับกาบมาไป กับกาบแม่โยนให้ ชี้เร็ว กาบกาบ กาบกาบ เร็ว เร็วเร็ว เอากับกาบมา กับกาบ กับกาบ เอามาจี้
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。